สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ทางสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บ มาถอนนะคะ มาถอนหอมแบ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้ใน การนำไปเป็น นำไปเป็น พันธุ์ เพื่อที่จะทำการปลูกต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ที่เรา ปลูกไว้นะคะ ใช้ หัวพันธุ์นะคะ สองกิโลกรัมนะคะ เพื่อนๆ เป็นหอมแบ่งนะคะ แล้วเรารู้ไหมว่าลักษณะที่เราจะทำพันธุ์แล้ว น้องเขาจะมีอายุกี่เดือนเราถึงจะ ใช้หัวเพื่อที่จะใช้ทำพันธุ์ต่อนะคะ คือตอนนี้น้องก็มีอายุได้สามเดือนแล้วนะคะ น้องก็เริ่มเป็นหัวแล้ว หัวเขา การเจริญเติบโตคือชะงักแล้วค่ะ พร้อมที่จะ ไปทำพังใบใบเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเป็น เหี่ยวเหลืองแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่เดือนกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้ก็ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เราจะมาถอน เพื่อที่จะนำ หอมแบ่ง ไปเป็น แม่พันธุ์ต่อให้ทางสวนเราเพื่อที่เราจะได้ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ถึงเราจะใช้เวลานานแต่เราคุ้มนะคะ เพราะว่าเราได้ดูแลรักษา โดย ตัวเราเองภูมิใจมากในการทำสวนนะคะ มาถอนกันเลยค่ะ มาดูนะคะว่า หัว ของหอมแบ่งที่เราปลูกเนี้ย ที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ อันนี้คือเรางดน้ำได้สามวันนะคะ ดินก็ยังชุ่มอยู่ เพราะว่าเราคุมฟางหญ้าจะไม่ขึ้นเลยนะคะ สังเกตดู หญ้าไม่ขึ้นเลย มาดูกันว่าหัวพันธุ์ที่เราจะใช้ต่อไปเนี้ย มันจะได้เยอะไหมนะคะ ลองมาถอนกันเลยค่ะ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือ แค่ใช้นะคะ มูลวัวนะคะ คือขี้วัวที่เราเลี้ยงไว้เองนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ มาดูตัวนี้กัน อันนี้เราเหน็บแค่ อ่า หลุมละหัวนะคะ คือ เราใช้ แบบนี้นะคะ แยกออก แล้วก็ตัด ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็มาเหน็บเนี่ย หัวหนึ่ง กีบเดียวเนี่ยค่ะ ได้ตั้งเท่านี้ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ กับการที่เราทำพันธุ์ไว้เอง เดี๋ยวเรามาถอนกันเลยค่ะ พอถอนเสร็จเราก็จะนำไปผึ่งลม ไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่ได้ตากแดดนะคะเพื่อนๆ ถอนง่ายมากค่ะ เพราะว่าดินมันร่วนดีมากเลยนะคะ เราทำแบบอินทรีย์ ดินเขาจะไม่แข็ง กอเล็กน้องเขาจะหัวเล็กหน่อย นี่นะคะ แค่นี้ก็อื้อหือ เดี๋ยวจะแบ่งไป ทำผักส้ม ผักดองด้วย น่าจะหวานดีนะคะ หัวเขา ทำทั้งหัวทำเป็นผักผักดองไว้กิน กับน้ำพริก น่าจะอร่อย เนี่ยค่ะ การปลูกหอมแบ่งที่ไว้ทำพันธุ์เอง ถึงเราจะใช้จำนวนไม่มาก แต่เราก็ เน้นระยะเวลา ถ้าใครที่อยากจะปลูกไว้ทำพันธุ์เองก็ต้อง ทำใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะคะ ไม่ใช่เรา ทำแล้วขายเลย ถ้าขายอย่างนั้นเราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์หรือว่าหัวพันธุ์มาใหม่ เราก็ขายได้ไวนะคะ ถ้าทำเป็นเชิงธุรกิจ แต่อันนี้เราปลูกไว้กินภายในครัวเรือนเราและก็ใช้ไว้กินในครัวเรือนเราได้ด้วยนะคะ เก็บไว้ ใช้กินได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็คือ อ่า พันธุ์หอมแบ่ง ที่ทางสวนรุ้งภูพาน อินดี้ชาแนล ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้มาถอน ไปด้วยกันนะคะ สวยมากเลย คือแบบ เสียดายด้วย คือต้นสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ย เคมีเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปมัดจุกไว้นะคะ ไว้ทำ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำผักส้มไว้ด้วย เพื่อไว้กิน โอ้ย อยากถอนแต่ก็เสียดาย ถ้าเก็บไว้ในแปลงอย่างนี้ก็ใช้กินในครัวเรือนได้ แต่เราคงถอนไม่หมดหรอกค่ะ เก็บไว้กินด้วย สำหรับวันนี้นะคะ สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของเราในการทำเกษตรบ้านๆ แบบง่ายๆสไตล์สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณและเป็นขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและกดถูกใจนะคะ สวัสดีค่ะ